เดี๋ยวจะมาดีท็อกลำไส้หน่อยครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ดีท็อกลำไส้ล้างลำไส้จากคราบไขมันที่ไปเกาะในตามลำลำไส้ผนังลำไส้นะครับ ลำไส้เราก็ต้องล้างบ้าง เพราะว่าขนาดซิงค์น้ำอ่ะเราล้างจานอยู่ทุกวัน เชื่อไหมว่าท่อที่ระบายน้ำจากซิงค์น้ำอ่ะยังมีคราบสกปรกเกาะอยู่เลย ซึ่งมันเกาะแน่นมานาน มันก็เหมือนกับลำไส้เรานะครับ และทำการคราบไขมันพวกนั้นทำให้การดูดซึมสารอาหารของเราไม่ดีด้วย เดี๋ยวมาวันนี้จะมาดีท็อกลำไส้นะครับ นี่คือตัวผลิตภัณฑ์ดีท็อกลำไส้โฟ รสพลัม ใช้ ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะ น้ำธรรมดา น้ำก็ประมาณแต่ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลย นี่ก็มาเช็คเช็คหน่อยครับ ว้าว น่ากินมากๆเลย นี่เราก็มากินเลยนะครับ หอมอร่อยเหมือนบ๊วยเลยครับ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับผม ไม่มีสารตกค้างสารปนเปื้อนอะไร ก็มีจากว่านหางจระเข้ครับ แล้วก็โอ๊ตเบต้าคูแคนบรอกโคลี เติมน้ำไปนิดนึง เพราะว่ามันเข้มข้น ชงสบายกินแล้วพุงยุบ